พี่น้องครับผมเห็นโพสต์หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่ ฝ่ายชายนะครับได้คุยกับ อ่าว่าง่ายๆก็คือเมียนั่นแหละครับ ที่กำลังท้องอ่อนๆอยู่เนาะครับเนาะเออว่า ให้จบนะครับ ให้ตกลงเคลียร์กันให้มันเรียบร้อยนะครับบ่อยากให้มันเป็นข่าว นี่คือ อนาคตข้างหน้านะครับที่ สิเดินต่อไปเนาะครับเนาะ แล้วครับพี่น้องเพิ่นว่าจังใด นะครับในโพสต์นี้เนี่ยเพิ่นบอกว่าน้องชายรับจบ จบแบบไหนบ่รู้จะอยู่กันสามคน อ่าสามีภรรยาบ่ รอดูตอนต่อไปนะครับเนาะ ซึ่งโพสต์นี้ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแต่ เอฟ ซี ฝั่งไทย เออ เอฟ ซี ฝั่ง ซ้ายก็มีครับทางโค้งเพิ่นก็บอกนะครับว่า ถ้าสารภาพความจริง ก็บ่มีงานสิ อืม อีอีกรรมนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเว้ายากลำบากเนาะครับเนาะ เรื่องมันจบอยู่ครับเพราะว่า มันก็ได้คุยกันเนาะแต่ว่าสื่อต่างๆที่มันเอาลงไปแล้วนะครับ บทสนทนานะมันสื่อให้เลยนะครับให้เห็นเลยนะครับว่า มันเป็นจังใดแน่เนาะครับเนาะ บ่ฮู้นะครับบางคนก็บอกว่าเออ ใส่เงินติล่ะอืม หรือว่า ไป หลอกล่อ ให้เมียยอม เพื่อสิให้ ได้เงินนะครับไปหลอกเอาเงินนำสาวเฒ่า มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หลอกเอาไปหลายโหลด ละมูลหลายอยู่ดอก จังซี่นะครับ ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกันสันยอมบ่ได้ บอกเลยว่าเขากับบทเพลงเป็นอย่างมากนะครับซึ่ง เมียนะครับก็คงสิบ่ยอมเออให้ผัวไปมีคนใหม่ง่ายๆดอกครับเนาะ ซึ่งกำลังมีลูกมีเต้านำกันนะครับซึ่งถือว่าท้องกำลังอ่อนสิปล่อยให้ มีเรื่องแบบนี้ มันก็คงสิบ่ได้นะครับมันบ่ดีเออไผสิอยากให้ ผัวตัวเจ้าของไปมีคนใหม่ครับ มัน แฮงกำลังท้องแหมเออเด็กน้อยอยู่บางเทื่อเกิดมามันก็ตะเลียตนนะครับ มัน มันเป็นสิ่งที่บ่สมควรเนาะครับเนาะซึ่งในสังคมไทยมันก็ ว่ากันแบบนี้ล่ะครับอืม เฮาก็เบิ่งเอาโลดว่ามันแม่นบ่แม่นนะครับเนาะพิจารณาเบิ่งสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันเฮ็ดให้บ่ดีนะครับก็อย่าไปเฮ็ดดีกว่าเนาะครับสังคมกำลังจับตาจ้องมองกันอย่างคักนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็คงสิได้รู้นะครับบทสรุปว่ามันสิเป็นจังไดนะครับตอนต่อไปแต่ตอนนี้บอกเลยว่า ก็คงเคลียร์กันนะครับบ่ฮู้จักสิเคลียร์แบบใดนะครับมันก็ต้อง ให้มันยุตินะครับ ถ้ามันเป็นข่าวแบบนี้พี่น้องเอ้ยมันก็ต้องยุติล่ะครับถ้าอิหยังสิเกินไปหรือเกินเลยมันก็ต้องเบรกให้ตัวเจ้าของได้อยู่เด้ สิมาเฮ็ดให้มันเสียหายต่อไป มันบ่ได้ล่ะครับ แฮงสิดื้อไปหน้ามันบ่แม่นครับแนวนี้มันดื้อไปบ่ได้ครับ มันต้องอยู่ใน กฎเกณฑ์นะครับ ระเบียบศีลธรรมที่มันมีอยู่นะครับเฮาก็ต้อง อยู่ให้มันได้นะครับ แม่นสิตัวเจ้าของอยากได้หรือว่าอยากมาครอบครอง มันก็บ่แม่นแล้วครับมันสิไปฝืนบ่ได้ นี่ล่ะครับบางคนก็มองว่าเออ กำลังเข้ามากำลังสิ พอมีอยู่มีกินนะครับก็สิมีชื่อมีเสียงคนกำลังสิติดตามบ่ว่าสิเพจหรือว่าหยังนะครับเนาะเออ ก็สิมาดับดับย้อนหยังครับก็สิดับย้อนจังซี่ล่ะครับเรื่องแบบนี้ล่ะมันเข้ามามัน มันอยู่ได้บ่โดนดอกครับ อืมเพราะหยังบางเทื่อมันบ่ได้ บริสุทธิ์ใจ นะครับ บางเทื่อเข้ามาอย่างที่บอกแล้วว่า สิมาเฮ็ดแนวอื่นที่มันผิดบ่ได้นะครับ สังคมแฮ่งกำลังจับตาจ้องมองอยู่แล้วครับ เบิ่งคราวเดียวครับแพลตฟอร์มต่างๆเอาไปลงเอาไปเว้ากันพี่น้อง ให้ฮู้เลยเด้อครับว่าซุมื้อแม้แต่กระดิกโตอิหยังอย่าสิคิดว่ามันง่ายมันจบง่ายๆนะครับ หลายคนมองอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ เออ มันมีแล้วสิให้มันเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกบ่นะครับเนาะ ซึ่งข่าวๆก็มีนะครับว่าผู้ชายเนี่ยแฮ่ง มัก ทำร้ายร่างกายบ่จังซี่นะครับเออคนมองว่าเออถ้าหาไปยุ่มกันหาถืกจังซั่นเป็นไดมันก็เป็น เวรเป็นกรรมคนก็มองไปจังซั่นนี่ล่ะครับอืม สิ่งที่มันมีมันเฮ็ดให้เห็นนะครับซุมื้อนี้ กรรมเนี่ยมันเร็วครับมันบ่ได้โดนครับ ปากเฮา วางซั่นอยู่ย้านอยู่แต่จริงๆก็ยังเฮ็ดมันก็ถือว่ามันบ่ได้ย้านดอกครับมันก็ไปเรื่อยเนาะครับเนาะเพราะสิ่งที่ มันฮู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นครับบ่มีผู้ใดบ่ฮู้ดอกอืม ฮู้แล้วเราก็ต้องพยายามเฮ็ดให้มันดีตั่วครับ ฝึกตัวเจ้าของตั่ว เข้าวัดฟังธรรมไปปฏิบัติคือไปอยู่ครับ หรือว่าไปแต่บ่ฮู้บ่ได้ซาบซึ้งในสิ่งจั่งซี้บ่ ให้คิดหลายๆตั่วครับอย่าสิคิดแค่น้อยๆคือแค่ตื้นๆเอาแค่อารมณ์ชั่ววูบของตัวเจ้าของมา บางเทื่อก็ไปนะครับไปเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆหลายอย่างหลายแนวครับ ปฏิบัติเฮ็ดหยังครับอย่าสิไปหากินแบบนั้นจั่งซั้นเถาะถ้าไปก็คือต้องปฏิบัติอีหลีซะ ขี่ได้ๆหน่อยๆให้มันได้จักหน่อยแหน่ บ่แม่นไปเพื่อสิโอ้ย ยังสิไปแต่สร้างบาปสร้างกรรมมันบ่แม่นเด้อครับเด้อไปก็ต้องฝึกปฏิบัติครับ อันนี้ไปก็สิมันไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกันอยู่คือเก่าเพิ่นก็ห้ามอยู่แต่ว่าก็ยังไปทำเนาะ พระเพิ่นยังเทศน์เพิ่นยังประกาศนะครับว่าเอ่อส่วนมากก็ นั่นล่ะครับลูกน้องก็ฆ่าลูกพี่ตัวเจ้าของบ่ฮู้จักเนาะ บางเทื่อแทนที่สิไปให้มันเงียบนะครับปฏิบัติจริงๆนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมจังซี่แหมครับ ต้องได้แบบนั้นเนาะครับอันนี้บ่แม่นแล้วไป ม่วนซื่นมันบ่แม่นนะครับวัดคือที่สงบเงียบนะครับตั้งใจไปแล้วก็ต้องไปทำให้มันดีนะครับอย่าสะไปเฮ็ดเอาบาปเอากรรมเอานรกมาลงใส่หัวเจ้าของมันบ่แม่นเด้อครับอย่าสิคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นเด้อแนวนี้มันบ่แม่นครับ ผู้อื่นน่ะบ่ได้รับนำแล้วครับตัวเจ้าของได้เป็นคนรับกรรมเองนะครับเนาะ นี่แหละครับบางเทื่อมันต้อง เป็นบทเรียนให้ตัวเจ้าของเด้อครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องคิดให้มันดีล่ะครับ ผ่านมาแล้วแค่สักผ่านแค่ บ่ฮู้จักอีหยังซื่อๆครับ เราต้องคิดรอบคอบนะครับ คนรอบข้างก็สำคัญคือกันครับ อย่าซะให้เขาเอาสิ่งที่ บ่ดีนะครับไปเว้ากันอืมให้มันเห็นในทางโซเชียล ถ้าบ่ซั่นบ่ครับจั่งซี้ล่ะ ความในมันก็อยากออกอยู่แล้วล่ะครับพอมันออกมาแล้วเว้ย มันจะมาสิแม่นเรื่องง่ายล่ะครับมันบ่ทันจบง่ายๆแล้ว มีแต่ไปเรื่อยนั่นแหละครับ นั่นบทเรียนก็มีนะครับมันบ่แม่นแต่ของเฮาและหลายคนในสื่อโซเชียลที่มันกำลังเป็นอยู่นี่ก็ย้อนแบบนี้แหละครับถ้ามีคนอื่นเข้ามามันเฮ็ดให้แตกแยกโลดล่ะครับ อืม เพราะฉะนั้นเด้อครับเด้อเฮ็ดหยัง บ่ว่าไผก็ตามเนาะครับคิดให้ดีก่อนเฮ็ดครับบ่แม่นเฮ็ดแล้วค่อยคิดมาอาลัยอาวรณ์นะครับเมื่อถูกเวรถูกกรรมเมื่อสังคมตาหน้าว่าตัวเจ้าของบ่ดีแล้ว อย่าสมาคิดย้อนหลังครับ มันบ่เซาคือเก่าหรอกเมื่อผิดไปแล้วนะครับ